มาช่วยซ่อมฟรีให้ ครับไม่ออกครับไม่ออก เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ แซงไปเรื่อยๆนะครับใครที่ออนไลน์มานะครับ ขอออนไลน์แป๊บเดียวนะครับ อันเก่าหรือเปล่า นะเขามีอันเก่าหรือเปล่าครับ
มีเวลาเหลือเยอะครับ
ครับส่งเข้าไป
ก็ใช่เดี๋ยวผมยังงงอยู่นะไปไหนแล้ว
คนนะครับ ไอ้ถ้ารอเวลา ของแถมไม่เยอะนะครับเรามีของแถมไม่เยอะ ให้ที่ชาร์จไปด้วยเปล่า ได้เลยพี่ ได้เลยพี่สาว ไม่เอาก็เรื่อง ติดไฟยังครับ ได้นะครับ ขอให้ท่านเปิดไฟไว้ด้วยนะครับใครไม่ ทุกท่านกลับมาถึงเส้นชัยถึงจะได้นะครับก็บอกน้ำนะแล้วก็ประกาศ ครับใครติดไปตามน้ำไปติดเองเลยนะครับใคร
ตัวเล็กไป
ไฟไปนะแป๊บเดียวนิดเดียว เรามีที่ชาร์จนะครับบอกแล้วกันนะครับ ระยะทางครับเราจะมีกระติกน้ำนะครับแล้วก็ประกาศ
ติดเองเลยครับติดเองเลยครับ
ออกกำลังให้จักรยานดีที่สุดครับ ครับ เดี๋ยวไม่รู้จะมีแถมให้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ใครที่ยืมไปใส่ชั่วคราวนะครับ ครับ น้อยไหนมาเร็วๆข้อขาดนะครับ
เฮ้ย
ไว้หน้าเวทีก่อนนะครับบอกเขา เวลาจะขี่จริงนะครับท่านได้หมดนะครับ
เอาหนึ่งหนึ่ง
โอเคขอบคุณ
ประธานเปิดกรวยดอกไม้ พร้อมกับ
ข้าราชการพร้อมด้วยประสบนิกรชาวจังหวัดพิจิตรที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีพระพลานามัยของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร์ด้วยเกล้า
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร คณะกรรมการจัดการแข่งขันกิจกรรมขี่จักรยานเพื่อสุขภาพในวันนี้จะใช้เส้นทางโดยรอบสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรและกระบอกน้ำของสสส.ทุกคน
15 ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ตอนนี้วิธีทำพิธีน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะต้องอุ้มน้ำมหัศจรรย์ทุกคนก็เลยเดินทางมานี่ค่อนข้างเยอะ โดยเป็นกิจวัตรหมายตั้งแต่สนามสร้างปัญญารวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยผมขออวยพรให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามที่ท่าน
วันนี้ โดยท่านนายกเหล่ากาชาดเป็นผู้รับ ในฐานะรวมของ เสื้อที่ระลึก5สนามการมีส่วนร่วมการมีน้ำใจการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่น พี่หมอนั้นติดตามไปกับเราทุกสนามนะครับไม่ว่าเป็นสนามที่สากเหล็กที่ทับไซวันนี้ท่านรองนายกนะครับ แล้วก็นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพิจิตรครับติดตามเราไปทุก
พอแมสออกจำไม่ได้กันแล้วจะได้เขาด้วย ทำไม ชาวบ้านชาวเมืองเหรอ เอามาเองเนี่ย
โรงพยาบาล บริษัทโทรคมนา
ไม่ได้เด็ก
มาถึงวันนี้แล้ว ได้รับแรงสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรเสียงปรบมือขอบคุณครับทุกๆหน่วยงาน
ยืนไว้ก่อน มาฝั่งนี้มั่งก็ได้ครับ
เก่าและสวยงามและผู้ที่ถึงเส้นชัยทุกคนจะได้รับ มหาวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรวันนี้ตกจากสูงยืนอยู่ที่ มาแล้วครับสาวๆครับที่เห็นรอยยิ้มและของขึ้นครับ จัดให้ครับวันนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าเต้นเราไปด้วยกันท่านใช้การแข่งขันครับ 30 วินาทีต่อเห็นแล้วสดชื่นเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับน้ำเย็นๆครับ 2 1ขอให้ทุกคน
sniper มา ตอนนี้ปลาวางไข่ จองนานเกิน10 ปี พ่อผมตาผมมาลงติดดาวกันนะ หัวหน้า
เชิญเลยครับ เชิญได้เลยนะครับ รายงานตัวครับถ้าเข้ามาแล้ว ถ้าไม่มาครับเย็นๆครับ นั่งรอได้เลยครับ รถสวยอะไรอย่างครับปริศนาครับนั่งรอนะครับเก้าอี้ตรงนี้ไหมคุณปริศนาครับเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เนตรทิพย์ครับ อายุ7 ปี 7นี่เป็นระดับแชมป์ขาไถประเทศอายุ 3.9 ปี 3 ปี 9 เดือนน้องแม็กกี้ครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวสลับถ้วยกันนะครับ ปั่นนะครับมาแล้วผู้ท้าชิงคนล่าสุด คุณสำรวยสิงหเดชครับอายุ7ไปมาแล้วทั่วประเทศไทยครับอ้าว ครับ ต้มครับใครมีวิชาอาคมอย่าแกล้งกันครับนะมะอะอุนะโมหิเมยะ ตะปะพานแกะก่อนแต่ห้ามโชว์ เดี๋ยวเรามาแบทครับแกะแต่อย่าเพิ่งดูใครมีวิชาอาคมอย่าแกล้งกันแม็กกี้ครับ3เปิดโชว์เลยครับเปิดโชว์เลยแม็กกี้ดูดีดีมา แล้วโอ้แม็กกี้พี่อุดมก่อนใครเลือกก่อนอ้าวแม็กกี้แม็กกี้เลือกก่อนแม็กกี้อยากได้สีไหนครับเอาคันไหน ครับเอาละครับโอ้ ที่เหลือก็เป็นของพี่อุดม